นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้เนี่ยมีมติให้ปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพื่อช่วยค่าครองชีพประชาชนเป็นระยะเวลาหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนค่ะตั้งแต่ สิบหก มกราคมก็คือมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะไปจนถึง สิบเก้า เมษายนค่ะลดลงหนึ่งบาทซึ่งในช่วงสามเดือนนี้จะทำให้รัฐสูญเสียรายได้ประมาณ หกพัน ล้านบาทค่ะส่วนจะปรับลดลงถึง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเหมือนรอบที่ผ่านมาได้หรือไม่นั้นนั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะดำเนินการอยู่เนื่องจากใช้กลไกการช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยในอดีตมีการอุดหนุนถึงห้าบาทมาแล้วนะคะยืนยันว่า สองบาทห้าสิบ เนี่ย เป็นไปตามมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะห้าบาทก็เคยทำมาแล้วและยืนยันว่าเป็นไปตามกลไกการปรับเปลี่ยนราคาโครงสร้างของพลังงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณของแผ่นดินในระยะยาวแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูราคาตลาดโลกประกอบกันไปด้วยนะคะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่ส่วนกรณีที่กระทรวงพลังงานไม่ต้องการให้ราคาน้ำมันดีเซลเกินสามสิบบาทต่อลิตรนั้น นั่นเป็นการบริหารจัดการภายในที่สามารถดูแลเรื่องของราคาให้เป็นไปตามเป้าได้ค่ะโดยไม่ได้มีการตั้งเป้าราคาเอาไว้ส่วนการที่เอกชนต้องการให้รัฐบาลตรึงราคาไปจนถึงเดือนสิงหาเลยเดี๋ยวอันนี้ต้องมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งโดยกระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลังจะมาพิจารณาร่วมกันนะคะซึ่งแม้จะขึ้นอยู่กับราคาของตลาดโลกแต่อยู่ในราคาที่เหมาะสมและสร้างการแข่งขันให้กับเอกชนไทยได้ส่วนเบนซินตอนนี้หลายคนถามเข้ามาเอ๊ะดีเซลตรึงแล้วเบนซินเป็นยังไง
อืม
เบนซินยังไม่ได้พิจารณาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องดูการประชุมครม.รอบหน้าว่าจะมีเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาอยู่ด้วยหรือไม่ค่ะ
อืม